Ignite Opponents with Fire เราจะต้องจุดไฟใส่ศัตรู สามารถใช้การระเบิดถังน้ำมันหรือว่าจะใช้หิ่งห้อยก็ได้นะคะ ถ้าเป็นหิ่งห้อยเนี่ยก็จะต้องไปเก็บหิ่งห้อยที่มันบินอยู่ตามแมปก่อน ถ้าเป็นถังน้ำมันเพื่อนๆก็จะต้องปาถังน้ำมันใส่แล้วก็ยิงค่ะ ส่วนตัวทรายจะชอบการใช้หิ่งห้อยมากกว่านะคะ เวลาที่เราจะใช้ใช่ไหมคะ ก็แค่เอากระปุกหิ่งห้อยปาใส่ศัตรูตรงๆ แค่นี้ก็จะเป็นการจุดไฟใส่เขาแล้วค่ะ ทรายว่ามันค่อนข้างง่ายกว่าการใช้ถังน้ำมัน เพราะว่าถังน้ำมันเนี่ยเราจะต้องปาถังน้ำมันใส่ศัตรูแล้วก็ยิงให้มันระเบิดอีกรอบนึงค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support กันผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นดูที่ขวาล่างของร้านค้าก็จะมีคำว่า Support a Creator ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยใส่ให้ใครมันจะขึ้นว่า None นะคะ จากนั้นก็กดไปเลย แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทรายนะคะ แล้วก็กด Accept พอกด Accept แล้วก็จะเห็นว่าทางด้านขวาล่างมันจะขึ้นชื่อ Creator ที่เพื่อนๆ support ซึ่งก็คือทรายนั่นเอง หรือก่อนซื้อสินค้านะคะ ก็จะมีการบอกว่าการซื้อสินค้าในครั้งนี้จะไปช่วย support Creator คนไหนค่ะ